โอเคครับลูกตายเชื่อฟังลูก เมียจ๋า หายงอน
เพราะเธอ
เข้าใจไหมครับเมียหายงอนกัน เมีย เธอ
เมียที่สุดในโลกเลย หรือว่ามีคนจะทำให้เขา
รักเมียที่สุดในโลกเลย
ก็รักเมียเขาไม่เคยทิ้งเมีย
ใช่เขาไม่เคยทิ้งเมียเลย
แต่ทิ้งลูก
เอา <laughs> อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่แล้วลูกก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งสักคนอะรักหมดอะ
มามาพูดเร็วหายงอนหายงอนหายงอนกันเถอะนะ
มามาหายงอนแล้วไม่ใช่หรอ อืม งออีก
<coughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตามบทใหม่กัน
โอเค <laughs> ไป search Google เหรอ <laughs> น่ารักที่สุดเลยลูกพ่อ
รักเมีย
รักเมีย
ยังไม่เคย ไม่เคยงอน
เมียเมียไม่เคยงอน
เมียใหญ่ที่สุดในโลก
เมียใหญ่ที่สุดในโลกอะไรนะ
เมียคือพระเจ้าแห่งผัว
เมียคือพระเจ้าแห่งผัว
เมียใหญ่กว่าผัว ให้ลูกสบาย
โอ้โห
ใหญ่มา
เมียใหญ่กว่าผัวหัดดูซะบ้าง
ผัวใหญ่มาจากไหนก็ต้องตีเขาว่าเมีย
ผัวใหญ่มาจากไหนก็ต้องฟังเมีย
ใช่
โอ้ สุดยอดเลย แม่ลูกคู่นี้ เรียนแบบกันมาเป๊ะ
ป้าหนูจะขึ้นไปดู พระอาทิตย์ ที่
ๆด้วย
ที่มันจะยังไม่สว่าง โอจะกระโดดไปหาปากับมาม่า
ยังไม่ตกอีกเหรอ
ป้ามาม่าบอกว่านะ ครัวเขียว เขียว
เมียคือพระเจ้า เกย์